แล้วแต่มึงจะแยกใครก็แยกแล้วกัน
สัวตั้งแต่กูเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่กูอะกูบ่เคยสงสัยอหย่างเลยเด้แต่ตอนนี้กูสงสัยอยู่อย่างเดียว อีห่านี่มันมาอยู่ในบ้านเขาได้ยังไงเนี่ยแม่นบ่ถ้ามึงบ่บอกกูปล่อย
ตอนนี้เริ่มลงตัวอย่างแล้วครับพี่น้องครับ
ผู้อ้ายนี่แหละบ่ฮู้อะผู้ใดผู้หนึงนี่ล่ะ
เป็นผัวน้ำกันเบิดนี่ล่ะ ตอนเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดน้ำกันอยู่เลี้ยงซอยกันนั่นล่ะดีแล้ว กูบ่มีทางใส่เมียร่วมกับมึงดอก ถ้าสมมติว่าเด็กมันเกิดมาในสภาวะครอบครัวและก็สังคมที่มันบ่พร้อมล่ะอันดับแรกนะขายยาขายไปขายกูเลยแล้วขายมึงขายมึงเกิดหยังขึ้นมาเนี่ยก็ขายให้เฮาล่ะสูบสูบน้ำกันว้ายมวนกันนายย่ำสูบกันนะติดคุกติดแม่น้ำกันเบิดเนี่ยสามคนเป็นไงมึง
ไม่ไม่ ประกันประกัน
มึงพามันไปเอาลูกออก
เอ่อญาติใช่ไหมครับ คนไหนคุณพ่อเข้ามาให้กำลังใจข้างๆได้นะครับ
คู่กรณีมันเนี่ย
เอ้าไปไปยัง
สามคนครับว้าวว้าวถูกต้องครับ เห็นว่าผู้ใดฟังก็ต้องว้าวว้าวว้าวกูว่ามันอยากกินนมเหรอ
มึงก็เอาให้มันติล่ะ
มึงบ้าดิมึงหัวนมกูด้วยเนี่ยเลียกันเลียพ่อพ่อจะคิดว่าพ่อยังข้างบ้านเราจะคิดว่าพ่อนี่ผัวสามคนไหม
บ่มีไผคิดดอกว่าพ่อยเป็นเมียพวกอายดอก เขาก็สิคิดแค่ว่าพ่อยเป็นกะหรี่นั่นล่ะ
ไอ้ขอโทษไอ้อยากเฮ็ดตัวใหม่ให้โอกาสไอ้ได้บ่
อายมันบ่เคยฮักไผดอก นอกจากตัวเจ้าของ
Can you go, please?
Ma'am, are you okay?
I'm pretty sure the guy in that truck's following
มื่อนี้ มื่อนี้แสงไฟหลายครับพี่น้องครับ
He's road raging. Why don't you just chill, man? Go your own way.
ฟังคนกับแสงไฟครับ
I don't think you really know what a bad day is.
อย่าลืมมีงานทุกครั้งนะครับ ต้องการภาพยนตร์จ้างหมอลำมาตีกัน จ้างหนังดีกว่าแมนบอ
That man stole my phone.
บุญมาภาพยนตร์ครับ เรามีทุกอย่างพร้อม
I'm sitting here. I'm waiting for you.
Whose phone is this?
I'm right across from your friend.
Hey, listen to me. He's not a friend, okay? He's a psycho who came after me today.
This is where you
ผลงานดีเซอร์เซน
Give me my phone.
ร่วมอ่าทุ่มทุน สามร้อย ล้านครับ
Goddamn phone!
No, I can't do that.
What
Do you want?
I need you to learn what a bad day really is.
เรื่องราวระหว่าง
I see something.
คนสองคน
And you're gonna
ความอาฆาตที่บาดหมาง
Sounds like you're waking up.
I'm wide awake.
You better bring your A game. You're gonna need it.
ดีเจฟังเสียงครับ
การปกป้องชีวิตผู้บริสุทธิ์เป็นหน้าที่ของเรา
สุดยอดหนังใหม่อีกเรื่องครับ
แวนการ์ดคืออะไรอ่ะ แวนการ์ดคือบริษัทรับจ้างผู้
บริการเราเป็นแต่หนังใหม่ๆนะครับ
มึงยังไม่เริ่มกูวะบ้านไฟไหม้ไม่จริงใช่ไหมกูเกลียดอีกแล้ว
นี่มันนางเอกหรือคนบ้าเนี่ยอีดอก
ทุยทุยแกว่าชาตินี้จะมีใครรักฉันจริงบ้างไหมวะ อืมคนเจ้าเจ้าอยู่ควายตดใส่ซะงั้น
เรียนอยู่ที่ไหน
พวกมันคือโจรฟันแดงเสือร้ายที่มีทั้งฝีมือและอาคมของขลัง มันออกปล้นชาวบ้านพร้อมจุดหมายที่สำคัญนั่นคือ การตามล่าหาหญิงสาวพรหมจรรย์
ใครอะหลวงปู่
อีเหลี่ยม
อีเลียมมันเคยยอมแพ้อะไรง่ายๆเหรอถึงมันจะดูกะโหลกกะลาไปไหนก็ได้
นาพี่น้องนะครับ ยืนทำความเคารพองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอปวงชนชาวไทยยืนขึ้นครับผม ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าประสงค์นิกรชาวบ้านโนนหนองว่าและบุญมาภาพยนตร์ครับ ครับในด้านภาพยนตร์ขอกราบขอบพระคุณท่านเจ้าภาพนะฮะขอบคุณทุกท่านนะครับที่ไม่ได้เอ่ยนามครับนะวันนี้ชมหนังโต้รุ่งนะครับ ในด้านภาพยนตร์เรื่องแรกครับหนังตลกครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุขภาพที่แข็งแรง ขอให้ได้ สามพันห้าร้อย เร็วๆ จากกับผมดีเจปังคุงครับหนุ่มหน้ามนคนหน้าไม่อาบบุญมาภาพยนตร์ครับผม
มีธุระยังกันละสู
กับว่าสิมาถวายบังคมครับ
ถวายบังคมยังไงถวายสังฆทาน ติดตลกนะมึงอ่ะ